ก็ตอนนี้มาถึงบูธ Ducati แล้วนะครับ อ่า มาเจอบูธ Ducati Ducati แล้ว สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมเซเฟครับ จาก Ducati ราชพฤกษ์ครับผม
อ๋อ พอดีอยากจะถามว่า Ducati ตอนนี้ปีนี้เปิดตัวอะไรเด่นอะไรพิเศษไหมครับ
อ่าตอนนี้ที่งานนะครับ จะเปิดตัวเป็น สาม โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาง Ducati ไทยแลนด์เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ
ครับ
ตัวแรกเลยครับผมจะเป็นไฮไลท์ของทางงานเลยฮะ จะเป็นตัว Ducati นะฮะ Diavel วี โฟร์ นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่า all new เลยนะครับ อ่า
All new เลยเหรอครับ
ใช้ all new เลยครับ เนื่องจากตัวของมันเนี่ย ปกติเนี่ยเครื่อง Diavel เนี่ยเป็น หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง วี โฟร์ ละนะครับ แล้วก็เพิ่มหน้าตาของมันใหม่นะครับ ดีไซน์รูปลักษณ์แบบใหม่ ท่อทรงแบบใหม่นะครับ อ่า
โอ้ซ่อท่อนี่แบบเป็นสี
ใช่ครับได้รับแรงบันดาลใจออกมาจากตัวท่อพวกเอ่อปืน
สีอะไร
อาร์ พี จี อ่ะพี่ ปืน missile อ่ะ
เอ่อ
อ่า ก็คือออกสี่รูอย่างนั้นเลย
ท่อท่อยิงจรวด
ใช่ท่อยิงจรวดอย่างนั้นเลยครับใช่
อ่า
แล้วก็ไฟท้ายครับ อ่า มันจะเป็นทรงสีรังผึ้ง อ่า มันจะเป็นแบบสีแดงครับ
โอ
อ่า
้
สวยเลย
เปิดได้ไหม เปิดดูไฟท้ายได้ไหม
เปิดได้เลยกุญแจนะครับผม มันจะไม่ให้กุญแจแบบว่า immobilizer ธรรมดานะครับ นี่ครับก็ไฟท้าย
อ๋อ เป็นลายผึ้งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้สวยมากเลย เห็นกลางคืนนี่เด่นมาก
ใช่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นสไลด์ไปด้านข้างอ่า
โอ้สวยเลยครับ
ครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ จะเป็นอยู่ตรงแฮนด์ละนะครับ จะไม่อยู่ข้างๆข้างล่างนะครับ จะอยู่ด้านบนอ่า
อ๋อ
แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอจะเป็นสีนะครับ ที เอฟ ที นะครับ นี่นะครับ backlight ยังมีเหมือนเดิมคงสไตล์ Diavel นะครับ backlight สีแดงซ้ายขวานะครับ ตรงประกับนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมลูกลักเข้ามานะครับ จะมีโหมดนะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานของตัวรถนะครับ Sport Mode Touring Mode นะครับ Urban Mode แล้วก็ Wet Mode นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าใช้งานนะครับ ก็คือในเมืองเอ่อพื้นเปียกพื้นลื่นนะครับ หรืออยากขี่โหมดสปอร์ตก็สามารถปรับในการขี่ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้า Diavel ด้านข้างนะครับเบาะคนซ้อนนะครับ สามารถพับลงมาและพับเก็บได้
อ๋อ มีพักเท้าสามารถพับได้ด้วย
ใช่ครับ คงรูปลักษณ์สปอร์ต บางคนแบบว่าซื้อ Diavel ไปแล้วแบบว่าไม่มีคนซ้อนก็ถอดออกใช่ไหมครับ
พับขึ้น
อันนี้ก็คือแค่พับเก็บเอง
พับขึ้นเลย โอ้โห สวยไง
ง่ายเลย ง่าย ๆ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ครับสำหรับสีแดง Ducati Red นะครับ แล้วก็สีดำไม่ได้เอามาโชว์ในงานนะครับ จะหนึ่งล้านสามแสนเก้าพันบาท จะเป็นสีดำนะครับ Touring Black
โอเคครับสวยเลยครับคันนี้
ได้
คันต่อไปแล้วครับ
อ่า ต่อไปจะเป็นตัว Monster ST ครับผม
คันนี้เลย
ตัวนี้ก็อีกหนึ่งไฮไลท์ในงานเลยครับผม
ไฮไลท์ในงานเลย
ต้องบอกว่าเป็นคนเป็นโมเดลที่คนสนใจกันเยอะที่สุดในงานนะครับเนื่องจากเป็นตัว Monster เก้าสามเจ็ด เนี่ยเราเพิ่งเปิดตัว All New ไปแล้วนะครับตัวนี้เสริมเติมของแต่งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าที่เป็น Öhlins ไฟฟ้านะครับตัวจานเบรก Brembo นะครับแล้วก็ Brembo Stylema นะครับอ่าด้านหน้ามีชิว windshield ด้านบนนะครับปกติไม่มีนะครับแต่มีการสะบัดให้นะครับเป็น damper นะครับ quickshift ขึ้นลงอันนี้มีอยู่แล้วจากเก้าสามเจ็ดปกตินะครับอ่าตูดมดนะครับอ่าโช้ค Öhlins ด้านหลังนะครับ แล้วก็ท่อ Termignoni นะฮะเป็นคาร์บอนนะครับอ่าแล้วก็แบตเตอรี่ข้างในนะครับจะเป็นแบตลิเธียมนะครับน้ำหนักจะเบาลงกว่าเดิมอีกนะครับซึ่งปกติ Monster เดิมเนี่ยน้ำหนักมันที่ wet weight อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลนะครับถ้าเป็น dry weight ก็คือไม่มีของเหลวอ่ะแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลคันนี้เบาลงกว่าเดิมอีกครับผม
โอ
ผมบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบความดิบเถื่อนแล้วก็น้ำหนักเบา
้
Monster ตอบโจทย์ครับ
คันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นสีพิเศษครับ เอส พี
คันนี้เปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับเท่านั้นเอง
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเท่านั้นเอง
ใช่เพิ่มจากเดิมมานิดหน่อยแต่ได้ของแต่งลด
โอ้สุดยอดนะคันนี้สวยมากเลยนะครับ
ครับผมอ่ะ
ใหม่ทั้งคันเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่คือต้องบอกก่อนว่าปกติอ่ะพวกเอ่อสเปค เอส พี ก็จะมีพวก Hypermotard เอส พี นะครับแล้วก็จะมี Monster SP นะครับแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ Street Fighter เอส พี Panigale เอส พี นะครับแล้วก็ที่สีคล้ายๆกันเลยจะเป็นตัว Multistrada วี โฟร์ Pikes Peak สีจะเหมือนกันมากนะครับก็จะเป็นตัวพิเศษของทางงาน
ครับ
นะครับผมอีกโมเดลที่คนต้องเรียกว่าขายดี
ขายดีเลยเหรอ
มากๆตั้งแต่งานที่แล้ว
ขายดีด้วยในงานที่แล้วเลย
ใช่ครับจะเป็นตัว Desert X นะครับจากที่งานเนี่ยงานที่แล้วจะเป็นสีขาว
ตัวไหนครับ
Matte Star White Silk นะครับหรือก็คือสีขาวที่เขาเรียกกัน Desert X สีขาวนะครับงานนี้นะครับมาเป็นสีดำครับอ่ะ collab กับ Audi ที ที นะครับ e-tron อ่าก็จะบอกว่าคงความดุนะครับราคาเพิ่มขึ้นมาหมื่นหนึ่งจากสีขาวสีขาวเนี่ยหกแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับสีดำเพิ่มมาหมื่นหนึ่งเป็นหกแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับราคานี้เป็นราคาเปิดตัวเท่านั้นนะครับนะตัวนี้ที่พิเศษกว่าเดิมนะครับจะเป็นจานเบรกสองจานด้านหน้านะครับมีปั๊ม
อืม
Brembo ให้นะครับสี่ pot นะครับอ่ามีหกโหมดในการขับขี่การสะบัดด้านบนนะครับ Brembo ทั้งคันนะครับอ่าเครื่องยนต์เก้าร้อยสามสิบเจ็ดซีซีนะครับ
เก้าร้อยสามสิบสี่
quickshift ขึ้นลงด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นเป็นรถที่ช่วงนี้ฮิตมากเป็นกระแสมากนะครับเน้นเรื่องการใช้งานออฟโรดแล้วก็เป็น usage ได้ในใช้ชีวิตประจำวันนะครับตัวนี้จะเป็น tubeless นะครับจะไม่มียางในนะครับเดี๋ยวลองดูครับ
ราคาบอกยังเนาะ
ได้ครับราคาก็บอกไปแล้วหกแสนสี่หมื่นเก้าพันสำหรับสีดำ
อ๋อบอกแล้ว หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ใช่ ราคาน่าเล่นครับอ่า
โอเค ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไฮไลท์ในงานสามงานสามตัวก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่
โอเคครับ
ก็ไฮไลท์ที่งานนะครับ ก็จะมีทุกตัวเลยนะครับ ที่โปรแรงๆจัดมาแบบเต็มคราบให้ลูกค้าเลย Tribute Pro พันหนึ่งนะครับอ่าอ่า Scrambler Urban Motard นะครับ Hyper Motard นะครับอ่า ตัวนี้ก็ไฮไลท์ในงานเลยครับ ลูกค้าจองกันเยอะมากนะครับสำหรับในงานนี้ แล้วก็ Sport Naked Touring ของเรานะครับ มีครบเลย สามารถเข้ามาชมแวะมาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายใกล้บ้านคุณนะครับใกล้ข้างๆคุณได้เลย โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ผมอาเซลเฟนะครับ จาก Ducati ราชพฤกษ์นะครับอ่ายังไงก็ติดต่อเบอร์โทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับอ่าก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับ